เช็คโทรศัพท์อย่าอะไรคือปล่อยจอยกันได้ไหมคนมันจะไปอ่ะมันก็คือไป
ก็คือถ้าแม่จะเปลี่ยนใจไปทางอย่างอื่นนี้นะ
ก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กันไงเห็นไหม
มัน
แต่ว่าแพทย์จะบอกพี่ว่าอย่าเช็คโทรศัพท์อย่าอะไรคือปล่อยจอยกันได้ไหมคือในความรู้สึกเราอะแพทก็บอกพี่ตลอดว่าแพทไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลยเพราะแพท ไม่ชอบ feeling นั้น
อืม
คือต่อให้พีเช็คอะคนมันจะไปอะมันก็คือไปเว้ยมันไม่ได้มีผลอะไรเลยแพทบอกพีตลอดถูกป่ะเพราะนั้นนะปล่อยให้มันอยู่กันแบบจะได้ไม่ต้องเครียดด้วยเข้าใจไหม
ใช่ ใช่แต่ว่า
แม่จ๋าถ้าตะกร้าหนึ่งแม่กดทันกดก่อนเพราะตอนนี้ฮอต80แล้วอีพ่อจะ100แล้ว
ว่าถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวมันก็เฟดออกไป
ไม่แล้วถ้าวันหนึ่ง
พอเราไม่ไปเจอพอเราไม่คุยอย่างเงี้ย
แล้วถ้าวันหนึ่งแม่เปลี่ยนใจไปทางนั้นจริงๆอ่ะถ้าเขาไม่หยุดไว้ก่อนเขาก็มานั่งเสียใจทีหลังอีก
ก็แสดงว่าเราไม่ใช่คู่กัน
ก็คือถ้าแม่จะเปลี่ยนใจไปทางอย่างอื่นนี้นะ
ก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กันไงเห็นไหม
มันก็ไม่ใช่สิเพราะถ้าคน
เธอเชื่อฉันเถอะคนมันเธอพูดพี่ช่วยกันหน่อยสิ เธอช่วยสิเธอโอบพ่อเนี่ยคือถ้าคนมันจะไปอะมันก็ไป
ได้ผมโอได้ผมโอให้ดู
โอดิโอดิพอดโอพ่อดิ
โอเอ
เอาเข้ามาโอดิเข้ามาโอเข้า
โอเอ
ไปซะไป
มาโอพ่อดิ โอนะโออะโอโอพ่อดิโอ
โอเอ
เอเอ
โอเอ
โอเอไม่ได้